โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวยังไงล่ะ เฮ้ยอันนี้คือเรากำลัง อยู่กับสลับด้านเขานี่เขาต้องเปิดทางด้านนี้ ตันตะ ตันตะ ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะโล่เงิน YouTube ค่ะหรือว่าปุ่มเงินนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะที่มีผู้ติดตามถึง 100,000 คนนะก็จะได้สิ่งนี้เลยค่ะ YouTube ส่งมาให้ถึงบ้านเลยคือจริงๆแล้วคือดีใจมากแล้วคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษนะคะที่แอ้ทำขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ แกะกล่องไปพร้อมๆกับผู้ติดตามของแอ้หรือว่าบางคนนะเดี๋ยวคือบางคนอาจจะเปิดเข้ามาแล้วเห็นแอ้เป็นครั้งแรกนะคะก็จะขอแนะนำตัวก่อนนิดนึงนะตอนนี้นะคะคุณอยู่ในช่อง YouTube ที่ชื่อว่าทำอาหาร กับแอ้ครัวหลวงค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการจัดการงานบ้านงานครัวเคล็ดลับก้นครัวนะคะตลอดจนสูตรอาหารแต่วันนี้เป็นคลิปพิเศษ มากับสิ่งนี้อย่างที่บอกแต่แรกนะก็คือจะมาเปิดกล่องร่วมฉลองไปด้วยกันกับผู้ติดตามนะคะ นอกจากนี้นะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปของแอมมาในทุกๆคลิปนะคะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่คลิปแรกนะคะจนถึงวันนี้เลยนะ2 ปีเศษๆแล้วนะคะก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับกำลังใจดีๆนะแค่เปิดเข้ามาชมก็ดีใจแล้วนะคะบางคนกดไลค์บางคนกดแชร์นะคะแม้กระทั่งกด dislike นะก็ยินดีที่จะปรับปรุงตัวเองค่ะก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่กำลังเริ่มทำ YouTube นะหรือว่ายังไม่มาถึงจุดนี้นะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแค่ไม่หยุดทำเท่านั้นค่ะคุณก็จะมามีวันนี้เหมือนกันเลยนะสู้ๆนะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาเปิดกล่องโล่เงินไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แกะไปพร้อมๆกันเลยนะ คือเอาดีๆคือตื่นเต้น แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชมดู โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวยังไงล่ะ เฮ้ยอันนี้คือเรากำลัง อยู่กับสลับด้านเขานี่เขาต้องเปิดทางด้านนี้ ตันตะ ตันตะ หูยอ่ะมองเห็นไหมมองเห็นชัดไหมคะเปิดแล้วนะดูไปพร้อมๆกันเลยนะ โอ๊ยทำไมตื่นเต้นหัวใจเต้นตึกๆมาก โอ้ยมีการ์ดมาให้ด้วย โอ้ยในการ์ดเขียนแสดงความยินดีค่ะคุณผู้ชม เปิดแล้วนะ ทะดา โอ๊ย คือสวยอะ โอ้น้ำตาจะไหลอะ ชอบไหมคะคุณผู้ชม ชอบเนาะดูสิมีชื่อด้วยนะชื่อช่องชัดเจนมากค่ะทำอาหารกับแอ้ครัวหลวง โอ๊ย น้ำตาจะไหลแล้วมา เดี๋ยวยกขึ้นมาค่ะ ว้าวสวยอ่ะ ข้างหลังนะคะคุณผู้ชมข้างหลังเป็นกำมะหยี่ มีที่แขวนด้วยเห็นไหมอ่ะเรามาดูข้างหน้านะคะ โอ้ยดีใจอะค่ะ ในส่วนของ wording ตรงข้างล่างนี้นะคะก็จะเขียนว่า presented to ทำอาหารกับแอ้ครัวหลวง for passing 100,000 subscribers ดีอ่ะ คือเดี๋ยวแอ้จะทำคลิปรีวิวให้นะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าขั้นตอนของการขอรับโล่เงินเนี่ยมันทำยังไงทำไมถึงได้ไวบางคนนะคะ ผ่าน100,000ไปแล้วครึ่งปีค่อนปีอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าของแอ้เนี่ยผ่าน100,000มาแค่เดือนเดียวค่ะน่าจะประมาณ 1-2 เดือนไม่เกินนะคะก็ได้รับตัวนี้เลย นะคะ แล้วการขอบคุณนี้นะคะก็จะลืมไม่ได้เลยก็คือครูบาอาจารย์ที่สอนทำ YouTube มานะคะตั้งแต่เบื้องต้นนะแล้วก็พัฒนามาด้วยกันนะคะคุณผู้ชมครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็สำคัญไม่แพ้กันสุดท้ายนะก็คือ partner ดีๆอย่าง YouTube ค่ะจริงๆแอเรียกเขาว่าเจ้านายนะเขาเป็นเจ้านายนะแต่ว่าเขาใช้คำว่า partner ก็ขอบคุณนะคะ YouTube เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจะพาไปทำภารกิจสำคัญกันค่ะ อุบเป็นความลับก่อนนะเดี๋ยวเฉลยอีกแป๊บเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็เป็นภารกิจสำคัญที่แอดได้เกริ่นเอาไว้นะเราอยู่กันที่วัดศรีอุทุมพรค่ะจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่ง เราจะมากราบ พระอาจารย์สมศักดิ์ ปัญญาธโรค่ะซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็เอาจริงๆคือเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้นะเมื่อสักประมาณ3ปีที่แล้วค่ะแอนได้มากราบขอพรท่านนะตอนที่ทำคลิปเริ่มทำคลิปใหม่ๆเลยค่ะตอนนั้นมีผู้ติดตามแค่ประมาณ 50-60 คนเองนะก็มากราบท่านแล้วก็เรียนท่านว่าเริ่มทำ YouTube นะคะทำเกี่ยวกับช่องทำอาหารท่านก็ได้ให้พรจริงๆก็ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้นะคะคุณผู้ชมคือมีผู้ติดตามเยอะมากขนาดนี้นะจริงๆจุดประสงค์เลยนะคะก็คือ ขอพรท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จให้ตั้งใจทำงานนั่นแหละแล้วก็ประสบความสำเร็จในช่อง YouTube นะคะไปให้ถึงล้านซับให้ได้แล้วก็มีชุมชนที่เข้มแข็งมี community ที่ ดีอยู่ร่วมกันเป็นนานๆนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
และนี่ก็คือพระอาจารย์สมศักดิ์ ปัญญาธโรค่ะ หรือว่าท่านพระครูนิทัศน์ประชานุกูลนะคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์นะคะ เมื่อได้กราบนมัสการท่านแล้วนะคะ เล่ารายละเอียดให้ท่านฟังนะคะ ท่านก็เมตตาเจิมโล่เงินให้ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานค่ะ คุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมคะ เวลามีความสุขก็มาค่ะ เวลามีความทุกข์ก็มาค่ะ
ไม่เป็นไร
เออ
วัดเป็นที่พึ่ง
ครับ
ของศาสนิกชน
<chuckles>
นะ
อาจารย์เป็นกำลังใจให้ด้วย <chuckles>
เขา ยอมรับได้ ปัญหาหรอก
อันนี้จะไปตั้งบนเคาน์เตอร์ ก่อนขึ้นร้านเลยครับ <laughs> อาจารย์เมตตาเจิมให้นะครับ
ตอนที่มาเรียนท่านครั้งแรกค่ะ ตอนนั้นมีผู้ติดตามแค่ 50-60 คนเองค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้มีถึง 100,000 คนแล้ว ขอให้ถึงล้านไวๆนะคะ
ได้
จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่มาหาท่านครั้งแรกนะคะ ท่านถามว่าแกงป่ามีไหม แอบอกว่าไม่มี แต่จะบอกว่าวันนี้มีแล้วนะคะ ในช่องนะ ถ้าใครยังทำแกงป่าไม่เป็นนะคะ ไปดูเลยนะ แล้วก็ปลาร้าก็มี จำได้เลยวันนั้นท่านถามว่า แล้วปลาร้าล่ะมีไหม วันนี้มีแล้วค่ะ
มีหมดทุกอย่างแล้ว
มีหมดแล้วค่ะ
มีโชคดีเป็นเศรษฐีร่ำรวย
สาธุ <chuckles>
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สาธุครับ
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
เราจะปิดคลิปกันที่นี่เลยนะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่กับแอมมาในทุกๆคลิปนะคะ ตื่นเต้นมากตอนนี้นะ แล้วก็ ขอให้ช่องเติบโตไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมไปถึงล้านซับด้วยกันนะ ขอความเมตตาจากทุกท่านด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ใครที่ชอบการจัดการงานบ้านงานครัวนะคะ เคล็ดลับก้นครัวตลอดจนสูตรอาหารนะคะ ก็ติดตามแอได้ค่ะ ทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
โอเค